นี่นะครับเป็นที่พักติดทะเลแบบนี้เลย ชื่อ Blue Bay Bungalow นะครับอยู่ที่เกาะเสม็ดนะครับ จังหวัดระยอง เป็นบรรยากาศหน้าที่พักเรานะครับเนี่ยเห็นไหมห้องอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยป้า
มาค่ะทุกค น อุ้ย ห้องกว้างมากเลย
เฮ้ย เฮ้ยห้องกว้างจริง
ใช่
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับวิวนี่เห็นไหมข้างหน้านี่เป็นทะเล เฮ้ยสุดยอดมาก
เฮ้ย ข้างนอกก็จะมีเก้าอี้ชายหาดให้นั่งนะคะ นี่
ทะเลอยู่ตรงนี้เลยนะ
นั่งดูทะเลไปเลยสิคะ
เดี๋ยวพามาดูข้างในห้องกัน
นี่นะ
เฮ้ยมีโซฟาด้วยดาวนั่งเล่นแบบชิลๆเลย
ใช่
แล้วก็มีที่นอนตรงนี้ เออ
นั่งดูทะเลไปเลยค่ะ
อันนี้ที่พักเราชื่อ Blue Bay Bungalow นะครับ อยู่ที่เกาะเสม็ดนะครับ จังหวัดระยอง
คืนละ 2,500 บาทค่ะ ทุกคนเป็นที่พักติดทะเลเลยนะคะ ข้างในก็มี มีพัดลม มีแอร์ มีทีวีจอใหญ่เลยนะคะ
นี่นะครับ
อุ้ยเก้าอี้นี้เหมาะกับฉันมาก
<laughs> บัลลังก์มาก
ขอน้ำสิ
<laughs>
ขอน้ำหนึ่งแก้วสิ นี่ ตรงนี้เขาก็มีขนมให้ด้วยนะคะ นี่
มีขนมมีอะไรพวก
อันนี้ เป็นไดร์เป่าผม
ไดร์เป่าผมไดร์เป่าผม
แล้วก็มีไม้ตีแบด
ยุง <laughs> ตียุง ไม้ตียุง แล้วก็มีไฟฉายมีอะไรเนี่ย
ตู้เซฟ
ตู้เซฟ ตู้เซฟ
แล้วก็มีตู้เย็นให้
ตู้เย็น นี่ตู้เย็น
นี่ตู้เย็นมีน้ำดื่มให้นะคะ มีการต้มน้ำร้อนอุ้ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยค่ะ ห้องนี้ค่ะ
ให้ดูห้องซะก่อนโหเนี่ยติดทะเลแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูในห้องน้ำกันหน่อย
ใช่ เฮ้ยห้องน้ำสะอาดมาก นี่ อันนี้ห้องอะไรเหรอ นี่ห้องอาบน้ำ นี่ มีแชมพูมีสบู่ให้ครบเลยนะคะ นี่เป็น shower นะคะ ห้องน้ำดีมากสะอาดมากเลย ที่สำคัญเดินออกมาปุ๊บก็คือเจอทะเลเลยค่ะ
เดินลงไปเลยดาว ติดทะเลแบบนี้เลย
อุ้ยลูกฉันอยากไปเกาะทรายแบบนั้น
เห็นหนุ่มๆไม่ได้เลยนะ
บอแมน
เห็นหนุ่มๆไม่ได้เลยนะ
ไม่ใช่ฉันบอกว่าฉันอยากเกาะทรายเฉยๆ
นี่นะครับ เป็นที่พักติดทะเลแบบนี้เลย
แต่ตรงนู้นก็น่าเกาะทรายนะลุง ไม่ได้คิดอะไรเลยฉันชวนเธอไปเกาะทรายเฉยๆ
ใช่เหรอ
เออ
<laughs> นี่นะครับ เฮ้ยทะเลดีมากเลยอะ
อยากไปเล่นทะเล
<laughs> เป็นบรรยากาศหน้าที่พักเรานะครับเนี่ยเห็นไหมห้องอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
เขามีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะคะ
เฮ้ยดาวเขามีชิงช้ายักษ์ตรงนี้ด้วย นี่
นั่งได้สองคนนู่นแหละ
ไหนลองแกว่งดิ ใหญ่มาก
หนึ่ง สอง ไป
<laughs> พลังสุดมากดาววันนี้
อันนี้ไม่ใช่ชิงช้าเลยนะคะ ชิงเร็วค่ะ มันไม่ช้า
<laughs> เนี่ย เฮ้ยชอบทะเลวันนี้มากอะสวย
ทุกคนมีใครอยากไปเกาะทรายกับเราไหม ชวนไปเกาะทรายตรงโน้นไปด้วยกันไหม
<laughs> มีแต่แบบหล่อๆเลยนะตรงนู้นอะ
เขามีไม้กวาดให้ด้วยนะคะ
ติดทะเล
เวลาเราเดินมาแล้วทรายติดเท้าเขาก็มีไม้กวาดให้ด้วย
อันนี้ที่พักเราชื่อ Blue Bay Bungalow นะครับ อยู่ที่เกาะเสม็ดนะครับ จังหวัดระยอง
เราจะเก็บกระเป๋าแล้วก็เราจะพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ